หัวนะ ถ้าคุณว่าคุณเวียนหัวมึนหัวง่ายใช่ไหม
พักผ่อนน้อยไม่ค่อยไม่ค่อยนอนนอน
เราไม่
นอนไม่
หนึ่งเลยพฤติกรรม
ใช่
สองที่เจอนะพฤติกรรมสองปวดเมื่อยตึงคอเรื้อรัง ตัวนี้จับดูก็รู้แล้วตัวนี้เวลาทำงานหนักๆหรือเดินมากๆพอมันตึงปั๊บจะเริ่มตาพร่าเวียนหัวน้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
หันไวๆมันจะมึนงงตัวนี้จับดูก็รู้นะครับ ดูมันมาจากตรงไหน ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่มาจากตรงนี้ เจอนะครับอยู่ฝั่งนี้ นี่เราเลยครับ เดี๋ยวขอเช็คข้างหลังนี้ครับ แสดงว่าอยู่ด้านนี้หมดเลยครับที่มันเป็น มันจะอยู่ตรงเนี้ยที่เจ็บๆแล้วขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะขึ้นมาตามนี้ แล้วตรงนี้ของคุณมันจะตึงมาก
ใช่
เส้นข้างนี้ไม่เป็นไรนะข้างนี้นิ่ม ข้างนี้แข็ง